สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง Gift natchaz Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่กับกิฟเหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นต้องแนะนำตัวก่อนว่าชื่อณัชยาพรทวินการค่ะ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกแล้วค่ะ เย้ ชื่อเล่นชื่อกิฟนะคะ นี่เราก็จะมาพูดเรื่องการสอบสัมภาษณ์มหาวิทยาลัยกันค่ะ ทุกคน ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องบอกว่ากิฟเป็นเด็กกิจกรรมค่ะ ไม่ใช่สายการเรียนเลย กิฟจึงยื่นรอบ portfolio นะคะทุกคนรอบแรกคือ มหาวิทยาลัยแรกที่กิฟยื่นก็คือจะเป็นราชภัฏมหาสารคามค่ะสองคือมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะสามราชภัฏอุดรธานีค่ะสี่ราชภัฏสกลนครห้ามหาวิทยาลัยนครพนมค่ะทุกคน ทุกคนคะอยากฟังกันหรือยังคะถ้าอยากฟังก็ไปดูกันเลยค่ะ กิฟจะพูดอันดับแรกก่อนนะคะทุกคน กิฟยื่นมหาสารคามใช่ไหมคะ ราชภัฏก่อนอันดับแรก คือกิฟยื่นโครงการโควต้าเรียนดีค่ะ ยื่นไปนะคะ เขาก็จะให้กรอกข้อมูลบาบาบาไปนะคะ แบบพอกรอกข้อมูลเสร็จนะคะ ทุกคนเขาก็จะให้ไปยืนยัน แล้วก็ส่ง portfolio ค่ะ เขาก็จะนัดอันดับแรกราชภัฏสารคามนะคะ ตื่นเช้ามากิฟสอบเข้าไปสอบก่อนภาคบ่ายก็เป็นการสัมภาษณ์ค่ะ การสัมภาษณ์ของราชภัฏมหาสารคามมีอะไรกันบ้างคะ ทุกคนอยากรู้ไหมคะทุกคน ถ้าอยากรู้กิฟจะพูดให้ฟังค่ะ การสัมภาษณ์ของราชภัฏมหาสารคามนะคะ กิฟสัมกับอาจารย์หนึ่งคนค่ะ แล้วก็เขาก็จะให้พูด สี่ถึงห้า นาทีนะคะหนึ่งคือกิฟแนะนำตัวนะคะทุกคน แล้วก็สองอาจารย์ก็จะถามเกี่ยวกับประวัติส่วนตัว ข้อที่สามนะคะ อาจารย์จะถามว่าทำไมไม่เรียนมนครพนม เพราะว่าส่วนตัวกิฟนะอยู่นครพนมนะคะทุกคน ข้อที่สามนะคะทุกคน อาจารย์จะถามว่าทำไมไม่เรียนมนครพนม มีอะไรดึงดูดใจที่นี่ กิฟก็จะตอบว่าหนูชอบที่นี่ค่ะ หนูเคยมามหาสารคามเป็นครั้งแรก แล้วก็มีรุ่นพี่เรียนอยู่ที่นี่ด้วยค่ะ แล้วอาจารย์ก็ถามต่อว่ารุ่นพี่คนไหนคณะอะไรชื่ออะไร แล้วรุ่นพี่คนนั้นเป็นยังไงอธิบายกับมหาลัยให้เราฟังไหม อย่างนั้นอย่างนี้นะคะทุกคน เกี่ยวกับรุ่นพี่ ข้อที่สี่นะคะทุกคน อาจารย์ถามว่าสังคมที่นี่เป็นยังไงบ้าง ถ้ารู้จากมหาวิทยาลัยเราจริง ส่วนกิฟนะคะ กิฟก็ไปศึกษาข้อมูลของมหาวิทยาลัยมาค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ กิฟก็จะศึกษาเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยที่กิฟจะไปสัมภาษณ์อยู่แล้วค่ะ เช่น สีคณะ ดอกไม้ประจำคณะ คติพจน์ แล้วก็ มีกี่คน <laughs> ถึงขั้นนี้เลยนะคะทุกคน มีกี่คนที่พูดถึงเนี่ยก็คือกี่คนในมหาวิทยาลัยนะคะทุกคน แล้วก็มีกี่คณะ มีคณะอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะทุกคน กิ๊ฟศึกษามาหมดเลย ข้อที่สี่นะคะ อาจารย์ก็จะถามว่าชอบสาระไหนในวิชาสังคมมากที่สุด กิ๊ฟก็จะตอบว่าประวัติศาสตร์ค่ะอาจารย์ อาจารย์ก็บอกว่าสมัยไหนคะ กิ๊ฟก็จะตอบว่าสมัยอยุธยาค่ะอาจารย์ อาจารย์ก็จะถามต่อว่าทำไมถึงชอบสมัยอยุธยาล่ะ กิ๊ฟก็จะตอบว่ากิ๊ฟศึกษาเกี่ยวกับสมัยอยุธยาแล้วก็ชอบอ่านหนังสือสมัยนั้นค่ะ ล่าสุดก็ดูเรื่องบุพเพสันนิวาสค่ะอาจารย์ ก็เลยทำให้เกิดแรงบันดาลใจค่ะทุกคน อาจารย์ก็ถามต่อว่ามีระบบการปกครองแบบไหน กิ๊ฟตอบว่าระบบการปกครองแบบจตุสดมค่ะ อาจารย์ก็บอกว่าไม่ใช่ค่ะ กิ๊ฟก็เลยตอบว่าระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ค่ะอาจารย์ อาจารย์ก็บอกว่าใช่แล้วค่ะ ถูกแล้วค่ะ แล้วนอกนั้นนะคะ อาจารย์ก็จะถามเกี่ยวกับการที่เราศึกษาเกี่ยวกับวิชาสังคมในรายวิชาที่เราสนใจมากที่สุดค่ะ เช่นกิ๊ฟสนใจประวัติศาสตร์ อาจารย์ก็จะถามเรื่องราวเกี่ยวกับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์หมดเลยค่ะทุกคน แล้วทีนี้นะคะ อาจารย์ก็ให้แนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษค่ะทุกคน คือแบบจึ้งมาก แบบไม่เก่งภาษาอังกฤษไงค่ะทุกคน แต่ว่าก็กิฟก็เตรียมไปค่ะ ภาษาอังกฤษแบบสคริปต์ที่กิฟเตรียมไป <laughs> ก็เลยได้ใช้จริงๆค่ะทุกคน ถึงคำถามที่แปดแล้วค่ะทุกคน อาจารย์ถามว่ามีคำถามอะไรไหมคะ อยากรู้อะไรบ้างไหม กิฟก็เลยถามว่าอาจารย์คะ ถ้าหนูเข้าไปศึกษาหนูจะได้เรียนอะไรบ้างคะ อาจารย์ก็บอกว่าถ้าหนูได้เข้าไปเรียนที่นั่นจะได้เรียนหกสาระค่ะ แล้วคำถามที่เก้าอาจารย์ก็ถามว่าที่บ้านโอเคไหม แล้วกิฟก็บอกว่าน่ะโอเคค่ะ ที่บ้านโอเค ที่บ้านรับรู้ค่ะว่ากิฟมาสมัครที่นี่ มีสำรองไว้ที่อื่นบ้างไหมคะ กิฟก็เลยบอกว่าไม่มีค่ะ เพราะว่ากิฟสมัครที่แรกจริงๆที่นั่นน่ะ อาจารย์ก็บอกว่า เออ ให้มันจริงอย่างเงี้ย กิฟก็แบบจริงค่ะจริง แล้วเมื่อเช้าเนี้ยได้แบบลงสำรองของเอกอื่นไหม ยังไงไหม กิฟก็เลยบอกว่าไม่ได้สำรองค่ะ หนูตั้งใจจะเอาสังคมศึกษาให้มันได้ค่ะ ถ้ามันไม่ได้หนูก็ต้องทำให้มันได้ค่ะอาจารย์ กิฟก็ตอบงี้ค่ะ ข้อสิบสองนะคะ อาจารย์ก็จะถามว่า อืม ได้ ถ้าได้ที่นี่น่ะจะสละสิทธิ์ไหม กิฟก็ตอบว่าไม่สละสิทธิ์แน่นอนค่ะ แล้วก็ <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน ข้อสิบสามนะคะ อาจารย์ก็จะถามว่าที่บ้านโอเคไหม ที่บ้านเป็นราชการใช่ไหม แล้วก็ดูว่าถ้ามีชื่อก็ยินดีที่ได้เจอค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนของราชภัฏมหาสารคาม ต่อไปนะคะก็จะเป็นของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนั่นเองค่ะ มมสของเรา มมสนะคะ ก็จะเป็นอาจารย์หนึ่งคน แล้วก็รุ่นพี่สองคนค่ะ แล้วก็เป็นการสัมภาษณ์ในมีตนะคะทุกคน ส่วนราชภัฏเมื่อกี้ก็สัมในมีตเหมือนกันค่ะ ก็เหมือนเหมือนกันนะคะ การสัมภาษณ์เพราะว่ายุคโควิดอะเนาะ อย่างแรกของมมสหรือมอื่นนะคะ ทุกคนกิฟก็จะบอกว่าแนะนำตัวแล้วก็ขายตัวเองให้หมดค่ะ อย่างเราทำอะไรมาบ้างทำกิจกรรมอะไรมาบ้าง ชอบอะไรชอบอย่างนั้นชอบกินอะไรเล่นกีฬาอะไร อย่างนี้นะคะ แล้วก็ขายตัวเองให้หมดเลย แบบให้เขารู้ว่าเราแบบทำอะไรมาบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนให้เขาแบบให้เราเป็นจุดสนใจของเขาอะเขาแบบอืมเด็กคนนี้ดีแบบเนี้ยความคิดดีแบบเนี้ยแล้วพอแนะนำตัวอะไรเสร็จนะคะ เขาก็จะถามว่าเฮ้ยทำงานเกี่ยวกับอันนี้หรอ อย่างกิฟนะทำสภาเด็กและเยาวชนนะคะ อาจารย์ก็ถามว่าทำงานเกี่ยวกับสภาเด็กหรอ อ๋อ ดีมากเลยนะ เป็นผู้นำคนอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกว่าตอบว่าใช่ค่ะ ลืมบอกไปค่ะทุกคนกิฟก็สมัครศึกษาศาสตร์มมสนะคะ สาขาวิชาก็คือเอกสังคมค่ะทุกคน เขาสมัครโครงการเด็กดีมีที่เรียน เขาก็จะเน้นกิจกรรมเนาะ แล้วก็จิตอาสา แล้วก็ความเป็นผู้นำ อาจารย์ก็ถามว่าทำไมอยากเป็นครูสังคม อันนี้กิฟขออ่านสคริปต์นะคะทุกคน เพราะว่ามันนานแล้วกิฟจำไม่ค่อยจะได้ ขออนุญาตอ่านสคริปต์นะคะทุกคน ก็กิฟก็จะตอบว่าหนูชื่นชอบในรายวิชาสังคมศึกษาค่ะ มีความสุขเวลาที่ได้เรียนในรายวิชานี้ และเป็นวิชาที่ได้ใช้ทักษะและความจำการคิดวิเคราะห์ เมื่อหนูถ่ายทอดความรู้ หนูจะถ่ายทอดความรู้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ คำถามต่อไปนะคะทุกคน อาจารย์ก็ถามว่าครูที่ดีเป็นยังไง กิฟก็ตอบว่าขึ้นชื่อว่าครูไม่ว่าจะเอกในสาขาไหน ก็ต้องมีความรู้มากกว่าในกอเพื่อให้ศิษย์ได้รับความรู้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ คำถามต่อไปนะคะ อาจารย์ถามว่าครูไทยแตกต่างกับครู ยู เอส เอ ยังไง กิฟก็ตอบว่าไม่ว่าจะครูไหนก็ให้มีความรู้มากที่สุดค่ะ ให้นักเรียนได้ศึกษาความรู้มากที่สุด เผยแพร่ความรู้มากที่สุดค่ะ ตอบแบบเมื่อกี้แค่ลงลึกไปให้มากที่สุดค่ะ คำถามต่อไปนะคะ อาจารย์ถามว่ามาจากนครพนมหรอ อำเภอเรนูหรอ แล้วก็จากนั้นก็ยาวเลยค่ะ คุยเรื่องอำเภอตัวเองยาวเลยค่ะทุกคน ค่ะคำถามต่อไปนะคะทุกคน อาจารย์ก็ถามว่าพูดได้กี่ภาษา พูดภาษาที่สามได้ไหม เกียวก็พูดว่าพูดได้ค่ะ ศึกษาภาษาญี่ปุ่นอยู่ค่ะ อาจารย์ก็บอกว่าโอ้ดีดี อาจารย์ก็เคยไปญี่ปุ่นมา อาจารย์ก็พูดได้นิดหน่อย แล้วทีนี้อาจารย์ก็บอกว่าอยากฝากอะไรถึงอาจารย์เป็นภาษาญี่ปุ่นไหม กิฟก็พูดภาษาญี่ปุ่นนิดนึง แล้วก็พูดว่าขอพูดภาษาไทยได้ไหมคะ เพราะว่ากิฟศึกษาภาษาที่สามอยู่ค่ะ อาจารย์พูดว่าได้ได้ได้ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ทุกคนของมมสอาจารย์ก็จะพูดว่าถ้าเรามีบุญวาสนาต่อกันก็หวังว่าเราจะได้เจอกันค่ะ กิฟก็ตอนนั้นก็ใจชื้นขึ้นมาเลยค่ะ แบบอุ้ยเราได้เราได้หรือเปล่า พอประกาศห้าทุ่มสรุปติดค่ะทุกคนก่อนหน้านั้นนะคะ ทุกคนคือแบบตอนเช้าแบบเขาเขาเริ่มสัมแปดโมงนะคะทุกคน แล้วแบบคอมกิฟเสียโทรศัพท์ก็เสียเสียทุกอย่างเลย กิฟไปยืมคอมร้านแอดไว้อะใช้ค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะทุกคนก็แบบถ้าไม่ไปร้านก็คือ ไม่ได้สัมนะคะ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะทุกคนแบบดีแต่ยังไปร้านนะคะ ทุกคนก็เลยได้สัมค่ะ ได้สัมประมาณเที่ยงตรงเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสัมของราชภัฏอุดรธานีค่ะทุกคน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะคะ ทุกคนกิฟก็สมัคร คณะครุศาสตร์สาขาวิชาเอกสังคมศึกษาค่ะ ก็อาจารย์สัมภาษณ์สองคนนะคะ เป็นผู้ชายสองคน ค่ะ ตอนแรกนะคะ กิฟก็แบบแนะนำตัวเองค่ะ เหมือนสัมภาษณ์มมสเลย คือขายตัวเองขายยังไงก็ได้ให้มันขายออกค่ะทุกคน แล้วก็อาจารย์ก็ถามว่าเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ กิฟก็ตอบว่าตอนนั้นเอาเกรดห้าเทอมเนาะ กิฟก็ตอบ สามจุดสามเจ็ด แล้วเกรดวิชาสังคมล่ะ แล้วกิฟก็ตอบว่า สามจุดแปดเจ็ด กว่าๆค่ะอาจารย์ ทำไมถึงอยากเรียนที่นี่ แล้วก็กิฟก็ตอบว่ามีป้าอยู่ที่อุดรค่ะ เป็นครูค่ะ คำถามต่อไปนะคะ ของราชภัฏอุดรธานี อาจารย์ก็ถามว่าทำไมถึงอยากเป็นครูสังคม กิฟก็ตอบเหมือนของมมสเลยค่ะ แล้วชอบสาระไหนมากที่สุดก็แน่นอนค่ะ ประวัติศาสตร์ค่ะ คำถามต่อไปนะคะ อาจารย์ก็ถามว่าเราทำประโยชน์อะไรมาบ้าง กิฟก็บอกว่าทำงานสภาเด็กและเยาวชนค่ะ ความเป็นผู้นำ แล้วก็อธิบายไปนะคะ เกี่ยวกับสภาเด็ก ค่ะ คำถามต่อไปนะคะทุกคน ถ้าเราเป็นครูในยุคโควิด เราควรแก้ปัญหาและสอนอย่างไร คำถามนี้กิฟแบบสตันไปอะค่ะ สตันไปแบบ นานอยู่นะคะทุกคน แต่ว่ากิฟก็แบบยิ้มสู้ค่ะ ตอนนั้นนะคะอาจารย์ก็ถามว่า ถ้าไม่ติดที่นี่จะทำยังไง ตอนนั้นคือตึงมากอาจารย์แบบเคร่งเครียดมาก กิฟก็ไม่รู้จะตอบยังไงเนาะ กิฟก็พูดว่าถ้าไม่ติดหนูก็จะสอบรอบหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่ให้มันติดค่ะอาจารย์หนูจะเอาให้มันได้อย่างนี้ และคำถามสุดท้ายของราชภัฏอุดรธานีค่ะทุกคน คุณมีอะไรดีมากกว่าคนอื่น ทำไมผมต้องรับคุณเข้า แล้วกิฟก็ตอบว่าหนูมีศักยภาพมากพอค่ะ ที่จะทำให้อาจารย์เห็นและพัฒนามหาวิทยาลัยได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ผลประกาศออกมานะคะทุกคน ที่สามค่ะ ที่สาม ก็ถือว่าดีอยู่นะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็จะเป็นการสัมของ มหาวิทยาลัยนครพนมกันค่ะ ก็เป็นการสัมแบบมีดนะคะ เป็นการสัมออนไลน์ค่ะ อาจารย์สี่คนเต็มๆเลยค่ะทุกคน อย่างแรกที่กิฟทำก็คือยกมือไหว้แล้วก็แนะนำตัวค่ะ ขายตัวเองให้มาก แล้วก็ทำไมถึงอยากเรียนที่นี่ กิฟก็ตอบไปประมาณเดิม ได้ยื่นที่อื่นไว้ไหม กิฟก็ ค่ะ ได้ยื่นค่ะ คำถามต่อไปนะคะทุกคนก็ทำไมถึงอยากเรียนที่นี่ พ่อแม่ทำงานอะไร แล้วก็สาขาอื่นได้ยื่นไว้ไหม รู้ไหมสังคมมีกี่สาระ กิ๊ฟก็ตอบว่าไปห้าสาระค่ะ ครูที่ดีเป็นยังไงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วต่อจากนั้นนะคะก็คือ ชอบสาระไหนมากที่สุดแน่นอนค่ะ เป็นประวัติศาสตร์ อาจารย์ก็ให้จำลองเหตุการณ์นะคะ ว่าอาจารย์เป็นนักเรียน แล้วก็มีนักเรียนบาดเจ็บ แล้วก็สอนเรื่องประวัติศาสตร์ของอำเภอเราค่ะ เป็นภาษาผู้ไทยค่ะ ส่วนคำถามสุดท้ายนะคะ ไม่ใช่คำถามดีอาจจะเป็นแบบการบอกกล่าว อาจารย์ก็บอกว่าไว้เจอกันที่มอนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ อยู่ก็แบบเออ แบบใจชื้นแล้วแบบเออ นั่นแหละ ก็พอวันประกาศรายชื่อนะคะ ก็มีชื่อจริงๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อาจารย์ที่แบบให้ให้หนูได้มีชื่อกับเขา แล้วทีนี้นะคะ ก็ส่วนของในส่วนของราชภัฏสกลนครนะคะ กิฟไปสอบโควต้าเอาค่ะทุกคน ก็มันก็จะเป็นไม่ใช่รอบพอนะคะ เป็นรอบโควต้า กิฟก็ไปสอบดูแต่ข้อสอบก็แบบมันออกเรื่องประมาณแบบเนื้อเรื่องข่าวทั่วไปเลยค่ะ แบบข่าวเยอะมากแบบลิซ่าก็ออกนะคะทุกคนแบบติ่งเกาหลีอะไรออกหมดเลย แบบกิฟน่ะไม่ไม่ค่อยติดตามในเรื่องแบบติ่งเกาหลีอะไร กิฟก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ค่ะ แล้วก็ข่าวโควิดก็มีนะคะ แล้วก็ส่วนมีห้าวิชาที่จะสอบด้วยค่ะ แบบคณิตวิทย์อย่างเงี้ยค่ะ คณิตวิทย์ภาษาไทยภาษาอังกฤษแบบนี้เพื่อวัดความรู้ของเรานะคะทุกคน แต่ว่ากิฟอาจจะเตรียมตัวไม่มากพอสำหรับการไปสอบก็เลยทำให้กิฟพลาดโอกาสนั้นนะคะทุกคน เรื่องการเตรียมตัวการสัมภาษณ์รอบ portfolio ของสี่มหาวิทยาลัยที่กิฟบอกนะคะ กิฟก็จะมีแป๊บนึงนะคะทุกคน อ๋อ กิฟก็จะมี portfolio ค่ะ portfolio แล้วก็การเตรียมตัวในการตอบคำถามค่ะ แต่กิฟใช้เวลาการเตรียมตัวในการตอบคำถามเพียงเพียงหนึ่งวันเองค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เพียงหนึ่งวันแล้วก็การตอบคำถามการเตรียมตัวของกิฟก็คือไปอ่านข้อมูลของมหาวิทยาลัยมาแบบสีที่กิฟบอกต้นๆนะคะ สีประจำคณะ ดอกไม้ประจำคณะ คติพจน์ อะไรก็ว่าไปค่ะ แต่กิฟอ่านอ่านแบบละเอียด ละเอียดแบบก็ก็ให้ให้เราตอบคำถามเขาได้ค่ะ ประมาณนี้ ส่วนเรื่องการเตรียมตัวของคำถามต่างๆนะคะ กิฟก็จะไปหาในพันทิป แล้วก็อย่างเช่นของมมสนะคะ มีก็ในเพจมหาวิทยาลัย ในเพจคณะ กิฟก็ไปค้นมาว่าเขาควรออกคำถามอะไรบ้าง แต่กิฟเตรียมของมมสมา สามสิบ คำถามค่ะ คือเยอะมากในหนึ่งวันที่จำคำที่จำคำถาม สามสิบ คำถามได้ ก็คือเป็นการประสบความสำเร็จของกิฟมากที่แบบจำได้แล้วก็ตอบได้ แบบมีสติไม่เครียด อยากบอกน้องๆทุกคนนะคะ ก็แบบไม่ไม่อยากให้น้องๆเครียดค่ะ คือแบบ การมีสติคือสำคัญสุดแล้วก็ต้องยิ้มให้มากด้วยค่ะทุกคน ยิ้มเยอะๆนะคะ จะได้ตอบคำถามของอาจารย์ได้ เพราะว่าถ้ายิ้มก็จะมีสติค่ะ ถ้ามีไม่มีสติก็ต้องยิ้มเข้าไว้ค่ะ เพื่อสู้กับ อุปสรรคต่างๆที่อาจารย์แบบยิงมาค่ะคำถามที่อาจารย์ยิงมาเราตอบได้แน่นอนค่ะ ถ้าเรามีสตินะคะทุกคน ส่วน คำถามต่างๆก็ กิฟก็อย่างที่ว่านะคะ น้องๆทุกคนก็ลองไปหาใน ในพันทิปที่กิฟบอกแล้วก็เพจมหาวิทยาลัยดูค่ะ ถ้าเรามีรุ่นพี่ในมหาวิทยาลัยนั้นๆนะคะ ก็ทักไปหารุ่นพี่ค่ะว่าอาจารย์ถามยังไง เราต้องเจอกับอาจารย์คนไหน อย่างนี้ค่ะ แบบเอออาจารย์ เป็นคนยังไงเราก็ต้องรู้นะคะ กิฟก็ไปศึกษาในแบบ ในเหล่านั้นมาค่ะ แบบอาจารย์จะถามเรายังไง แต่ว่าที่กิฟเตรียมไปสามสิบคำถามก็คือไม่ออกเลยนะคะทุกคน แต่เราเตรียมไปเพื่อความสบายใจและการตอบคำถามให้ได้ของเราค่ะ สุดท้ายนี้นะคะกิฟก็อยากจะบอกว่าขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของกิฟค่ะ เพื่อ เป็นการให้กำลังใจ ให้น้องๆนะคะ ก็ขอให้น้องๆประสบความสำเร็จค่ะ ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะ มันอาจจะช่วยไม่ได้มากก็น้อยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสู้อย่างที่กิฟพูดค่ะทำได้แน่นอนค่ะ ถ้าใจเราสู้ ค่ะ ก็ฝากติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe ไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปของกิฟค่ะ แล้วก็ใครอยากตามติดตามกิฟใน Facebook ก็คือ Facebook กิฟก็คือณัชยาพรถวินการนะคะ ไอ จี ก็ณัชชาอีอีค่ะ ไปติดตามได้ค่ะ ส่วนแฟนเพจนะคะ ก็จะเป็น สามใบเถาค่ะ แต่ตอนนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นกิฟเก๋กิฟเก๋ N C Y P นะคะ ไปติดตามกันได้นะคะทุกคนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารต่างๆของกิฟนะคะ ทุกคนฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ค่ะกิฟลืมบอกค่ะ ก็คือแบบ การเตรียมตัวพอร์ตของกิฟก็คือ กิฟเตรียมตัวพอร์ต สองถึงสาม เดือนค่ะ การเก็บกิจกรรมคือ สาม ปีเต็มๆค่ะ ตั้งแต่ม สี่ ถึงม หก แล้วก็ การสัมภาษณ์อะไรนะ กิฟอยากจะขอบคุณพี่บอลนะคะ อัสดาพิมพ์ปัดนะคะ ไม่รู้กิฟชื่อพูดชื่อพี่เขาถูกหรือเปล่า แต่พี่เขาเป็นแรงบันดาลใจมากค่ะ กิฟเข้าไปดู คลิปพี่เขาตั้งแต่วันแรกที่พี่เขาโพสต์ กิฟแบบศึกษาคลิปนั้นขอบคุณมากค่ะที่เป็นแนวทางให้ขอบคุณค่ะ
I want it, I got it, yeah. I want it, I got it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 .